สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟินนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู้ผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟินคือเก่านะครับผมทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม อ่ามื้อนี้นะครับ มาบ้านพ่อยุทธนะครับเอาก่อนอื่นก็สวัสดีครับพ่อครับผม มื้อนี้นะครับพอดีทางพ่อยุทธเพิ่นติดต่อไปว่าทีมงานนะพ่อเนาะทีมงานอยากได้นกริ้วตันนะครับอยากได้นกริ้วตัน วันนี้บาวฟินกับพ่อพ่อมี่นะครับพ่อมี่แบ่งกันไปนะพี่น้องเนาะบาฟินมีอยู่สามสี่ตัวนะครับบัดนี้ ริ้วตัวนี้เป็นริ้วที่เส้นตายนะครับเส้นตาย ห้อยตายแหละครับเอามาเปลี่ยนนกสามผูบาฟินนะครับก็เลยว่าสิแบ่งไปบัดนี้สิไปสิมาจังไดมาถามพอหยุดกันครับผม สิไปไสก็พอ
ไปเมืองลาว
นกอื่นไปเมืองลาวนะครับผมขามฟังไปพุ่นนะครับขามฟังสายเลยนะครับผมพอดีทีมงานไก่ตีนะพ่อเนาะเพิ่นเป็นเซียนไก่ครับบัดนี้เพิ่นเพิ่นอยากเล่นนกนะครับเป็น
อืม
เอฟ ซี พอหยุดนะครับ เอฟ ซี ทางสิงห์นักปั่นทั่วอาทิตย์นะครับ เฟซบุ๊กพยุทธนะครับผม พยุทธนี่เป็นสายต่อดินนะครับบัดนี้ของพ่อนี่มันบ่ใครพ่อนกริวนะพ่อเนาะ โอกาสที่พ่อนกริวนี่มันกะคือว่านะครับมันมันเป็นเป็นนกมงคลหายากจังน้อยนะครับผมบัดนี้ตัวนี้นะครับเพิ่นเลี้ยงได้ขวบปีแล้วละนะครับประวัติเป็นไปเป็นมามามาอยู่น้ำบาฟินนี่ก็ได้หาหกเดือนแล้วนะครับเอาฝึกต่อเนี่ยแต่ว่ายังบ่ทันได้เฉลยนะครับผมเป็นนกไม้อยู่แต่ว่าก็คันดีนะครับอ่ะบัดนี้มาเบิ่งรีเบิ่งไล่กันครับผม นี่ก็สิฝากอาจารย์เพิ่นชื่ออีหยังบ่พอเฮ้ยทางพุ่น
เอ้ยบ่ได้ทำสื่อ
นั่นนะครับผมเป็นเซียนไก่นะครับแต่ว่าพอยุทธมีทีมงานอยู่ทั้งพี่นะครับหน้าอีหยังก่อนหน้า
เจ๊ก
หน้าเจ๊กนะครับหน้าเจ๊กติดต่อเป็นหมู่หน้าเจ๊กนะครับผม นี่นะครับหน้าเจ๊กเซียนไก่กุมภาวะนะครับ อ่ะมาเบิ่งไล่ตัวนี้นะครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับบาฟินกับไปเลือกมากครับ หอยไตนะครับ หอยไตกับเบาขึ้นว่าเพิ่นก็เอามาแพงอยู่นะครับเพิ่นเอามาหลายบาทเตือบพุละนะครับ บัดนี้บาฟินก็เลยว่าบาฟินบ่เลี้ยงนกสามกุ๊กนะพี่น้องเนาะก็เลยเพิ่นเลยเอาตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับผม ลิงไล่มันก็ตามนี่แหละครับ นะครับเป็นนกขาสั้นๆต่ำๆนะครับลายที่ดีมีคาร่มนะครับมีคาร่มเป็นนกริ้วที่มีคาร่มนะครับแต่ว่ากับบ่ถึงกับจัดจ้านนะครับบ่มีอ่างนะตัวนี้เนาะนะครับผม เสียงกลางนะครับเสียงกลางเต็มๆนะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ฮ้องบ่ใสปานนกต่อนะครับแต่ว่าก็ฝึกไปเรื่อยๆนะพอเนาะเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับผู้เอาไปก็ให้มันๆนะครับ กับมือนี้ก็มาเยี่ยมบ้านพยุทธมาคำแน่ครับมือนี้มารบกวนเวลาเพิ่นเบิ่งมวยนะพี่น้องเนาะมวยวันกำลังมาครับแล้วก็ฮอดคู่เอกเลยนะครับผม
อืมนั่นแหละ
ว่าฟินกับสีมาฝากไว้นะครับวันที่ยี่สิบเพิ่นยังสีมาเอากันบ่พอ
แม่น
นะครับผมมาฝากไว้เพราะว่าบาฟินติดภารกิจไปออกหน่วยเฮ็ดขาเทียมอยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อกะสิกลับมาก็อีกอาทิตย์หน้าพุ่นนะครับพอดี อ่าทีมงานทั้งนี้นะเจ๊กเพิ่นสิไปตีไก่อยู่พุ่นนะครับผม กะสำหรับนกตัวนี้กะขามฟังสายเนาะพี่น้องเนาะไปหาพี่น้องเฮาอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับอ่ะกะ ฝากพ่อยุทธไว้นะครับผมพ่อยุทธมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับ
จะ คิดบ่ออก
คือบ่ออกเนาะตอนนี้พ่อยุทธเป็นคนเว้าหน่อยครับพี่น้องครับแต่ว่า เว้าหน่อยๆแต่ว่านกหลายเลยครับสนใจกับแม่นะครับนกดินพ่อยุทธหลายครับผมช่วงนี้ขายออกหลายบ่พออยู่
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบแล้วเนาะไป
หกสิบ แม่น
นี่นะครับพี่น้อง ไผว่านะครับได้ได้จาก สิ่งที่เฮามักมันบ่มีนะพี่น้องเนาะมันนี่มีจริงนะครับแต่ว่าก็ช่วงแรกก็ลงทุนจักหน่อยนะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับลงทุนพอแมวพันธุ์มันจักหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่เพาะกะพอฟินก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ที่น่าจับตาอีกอาชีพหนึ่งนะครับถึงว่ามันสิบ่กว้างคือจังไก่ตีคือจัง นกสวยงามต่างๆนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันกะคนเล่นก็เริ่มหลายขึ้นนะพ่อเนาะ
อืม
คนเข้าใจในการต่อนกนะครับนกดินนี่มันกะ โอกาสเสี่ยงมันก็หลายมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยนะพ่อเนาะมีตัวหนึ่งบ่พอดอกครับพี่น้องครับมีตัวหนึ่งบ่เคยพอนะมีสองสามสี่ไปนะครับ แต่ว่าสำหรับนกสายพยุทธ์นี่เป็นเป็นมาเล่เนาะพ่อเนาะเป็นเลือดมาเล่เลือดเลือดสูงแล้วนะครับเลือดร้อยก็มีนะครับผมซุ่มมาเล่ที่เอาสั่งเขามาขามก็มีนะครับผม
มาเลย
ก็ฝากติดตามพยุทธ์นั่นนะครับสิงห์นักปั่นทั่วอาทิตย์นะพ่อเนาะนะครับ
อืม
Facebook ตอนนี้ก็เจ้าเต่งหนึ่งไปแล้วครับ
เมื่อยไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี เจ้าเต่งหนึ่งไปทางไหนพ่อ
เอ่อเต็งหนึ่งนี่อยู่นี่หนองแสง
นั่นทำไปหนองแสงแล้วนะครับ
หนองแสงอำเภอหนองแสง
อ้าวไปหาอาจารย์ในผู้ไฟล่มหรือว่าเฮ้ยยังไงนะครับผม
ว่าผู้ไฟล่ม
นะครับผมอ่ะโอเคครับผมกะสำหรับมือนี้นะครับกะสิฝากเจ้ากระต่ายแก้วนะครับไว้กับพยุทธฝากถามฟังไปฟังสายนะพี่น้องเนาะถามฟังเล่าเฮานะครับผม ไปมันหมานนะลูกเด้อไปค้ำไปคูนนะครับผมสำหรับมือนี้กะ เอฟ ซี เฮานะครับผมกะสิขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมันคำแล้วนะครับรบกวนเวลาพยุทธมาหลายแล้วนะครับผม ขอสวัสดีพยุทธนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ